สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราสิมาเบิ่งวิธีการตัดกล้วยเนาะค่ะ กล้วยเครือมันสุกแล้วเนาะค่ะ นี่เป็นกล้วยหอมทองเนาะค่ะ กล้วยหอมทอง เครือนี้ยังบ่แก่นะคะ ได้มาเบิ่งเครือนี้ เราสิเอาเครือนี้ลงนะคะ เครือนี้แก่แล้ว ได้เอาบันไดขึ้น มันสูง มันสูงนะคะ ปีนบันไดขึ้นไป เอาเชือกมัด มัดขวัญมันไว้เนาะ โอ้ เครือใหญ่ขนาด ป้องกันการกล้วยหัก กล้วยซ้ำ เอาเชือกมัดขวัญก่อนนะคะ เชือกมัดขวัญมันไว้ โอ้ เครือใหญ่ขนาด
เชือกไว้เว้ย
ดึงเชือกไว้
เอา เหล็กก็เหล็กมันบ่เห็นกัน
นี่ถึงไต
เอามายืนให้นะ
ฮะ อยู่ไส
อันนี้
นะ
ไสล่ะ โอ้ นี่บ่ โอ้ย มีดตัดเหล็ก อ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
โอ้ เครือใหญ่ขนาด อภิมหา กล้วยหอมทอง สมบูรณ์ขนาดต้นนี่ เครือนี่
เอาปื๊ดไต่ขึ้นมา ไต่บันไดขึ้นมา
นี่ ฮอดบ่ นี่เอาได้บ่ ได้เอาใบเลื่อยขึ้นไปเลื่อย ระวังด้วย สูงเติบ โอ้ ลมกะลม ลมกะพัดวีวี โอ้ ตอนนี้เราก็ได้ตัดขาดแล้วเนาะค่ะ ไคแต่ว่าเชือกมันห้อยอยู่ มันก็เลยยังบ่หล่นลงมาเนาะ ยังไม่หล่นลงมา กล้วยซุมนี้มันสิต้นน้อย ต้นน้อยแต่หมากใหญ่ ต้นน้อย ต้นน้อยแต่หมากใหญ่ ค่อยๆ หย่อนเชือกลงมานะคะ หย่อนเชือกลงมา จากพุ้น หย่อนลงมา
ติดตัด
โอ้ สุกคาเครือ สุกคาเครือเลย บ่เห็นเนาะ สุกคาเครือ ตัดไปทีละหวี ได้แนวฮองบ่ <coughs> กล้วยอันนี้เพิ่นสิช้ำง่ายเนาะ ต้องค่อยๆ อ้อ มีฮอดฮังนก นกมาเฮ็ดฮังใส่ สุกคาเครือเด้นี่ โอ้ย คาเครือเลย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ รสชาติ หอมอร่อย หอมทอง หวีที่สอง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ เครือนี่มันสิมีจักหวีนะคะ เอ้า ผู้ชมว่ามันสิได้จักหวี ให้ทายเบิ่ง หกหรือเจ็ด หกหรือเจ็ด เอ้า ติ๊กตอก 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 ไปแล้ว หวีที่สามไปแล้ว หวีที่สาม ดูหน้า <laughs> หวีที่สาม <laughs> เอาติ๊กตัก ติ๊กตัก นี่ฮอดเจ็ดบ่ ฮอดเจ็ดบ่ ไป หวีที่สี่ ติ๊กตัก ติ๊กตัก ติ๊กตัก
ลงอีก
ติ๊กตัก ติ๊กตัก ว้าว ใหญ่ขนาดเลยเนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ หวีที่ห้า ห้าแล้วพี่น้อง ห้าหวีแล้ว หวียักษ์ หวียักษ์
ลงอีก
ฮอดบ่ ฮอดเจ็ดบ่ ฮอดเจ็ดบ่ โอ้ หก <laughs> หก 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 หกหวีจ้า หกหวี หกหวีกับหวีผลึกเนาะ หวีผลึกอะหลี หวีผลึกอะหลี ได้ไปเที่ยวแล้ว หอมทอง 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 ต้นเพิ่นผัดน้อยๆ หนึ่งเด้ หน่วยผัดผลึก โอ้ เรียบร้อย
ผมไปแช่น้ำ
พุ้นน่ะ ผลงาน โอ้ ผลงาน เรียบร้อยจ้า พุ้นน่ะ สุกคาเครือตัวนี้ โอ้ ผลึก หน่วยใหญ่ผลึก สมบูรณ์ ต้นมัน กล้วยหอมทองเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ กล้วยหอมทองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ พบพ้อกันใหม่เทื่อหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ